ในวิธี activate กล้องนะ กล้องอันนี้ต่อที่ สะพานลอยลำลูกกา กล้องที่ยังไม่ได้ activate อ่ะ เราก็ต้องทำตามนี้นะครับ พอต่อสายแลนเชื่อมต่อเน็ตแล้วกล้องมันจะขึ้นมาเมื่อเรา เปิด SADP2 แอปนี้นะครับ พอเปิดขึ้นมามันก็จะ ตรวจจับกล้องในวงแลนเดียวกัน อันนี้มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ วิธีเราก็ติ๊กไว้ พอติ๊กกล้องที่ยังไม่ได้ activate มันจะให้ใส่รหัส นี่เข้าใส่รหัสเลย ตั้งรหัส ข้างบนข้างล่างให้เหมือนกันแล้วก็ activate พอ activate แล้วพอเราปิดตรงนี้ มันจะให้ใส่คำถาม กันลืม security อันนี้ปกติผมจะใส่ทุกกล้องเป็น ข้อ 1 ตอบ A ข้อ 2 ตอบ B ข้อ 3 ตอบ C ไปเลย ก็ยืนยันแล้วก็ปิดออกมา พอปิดออกมาแล้ว IP ตรงเนี้ย IP address เนี่ยควรจะเปลี่ยนเพราะ ค่าเดิมค่าแรกเลยของกล้องทุกตัวมันจะเป็น 192.168.1.64 เราเปลี่ยนไปแถว 78 79 หรือ 100 ก็ได้ ผมจะไปอยู่แถว 88 นี้ แล้วก็ใส่รหัสตรงนี้อีกทีเพื่อให้มันเปลี่ยนยืนยัน ครับใส่รหัส แล้วก็ modify อันนี้มันเปลี่ยน 88 แล้ว ครับ มาดูจากตรงนี้ว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็สถานะเป็น active แล้ว นะครับ ตอนนี้ มันจะมีรหัสการ รับเครื่อง อันนี้ขั้นตอนนี้เข้าไปทำในเว็บเบราว์เซอร์ เจาะเข้าไปที่ เลข IP เลยคือ 192.168.1.88 พิมพ์ลงไปในเว็บเบราว์เซอร์ 92.168.1.88 อ๋อมันต้องใช้ Internet Explorer นะครับ โทษที มาหน้า Internet Explorer ก็คือเข้าด้วยรหัสที่เราใช้เมื่อกี้คือ admin แล้วก็ รหัสที่เราตั้ง Arthur 2063 อันดับแรกเราก่อนที่เราจะแอดลง ไปบัญชีเราควรมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับกำหนดค่าแล้วก็ไปที่ ในเครือข่ายเข้าถึงแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ เมนูเครือข่ายนะครับตั้งค่าขั้นสูงแล้วก็เข้าถึงแพลตฟอร์มนะครับ ติ๊กเปิดใช้ ครับพอติ๊กตรงนี้เขาจะให้ใส่รหัสอีกแล้วก็ตั้งค่ารหัสอีกที Arthur 2063เหมือนเดิม รหัสตรวจรับอุปกรณ์อะไรเงี้ยตรงนี้จะเป็นรหัสแต่นั้น มาดูตรงนี้ว่าใช่หรือยัง สังเกตว่าเราเปิดใช้มันจะยังเป็นออฟไลน์อยู่นะครับ เราบันทึกคลิกบันทึก แล้วลองเปลี่ยนไปที่อื่นทีนึงแล้วกลับมาดูอีกที กลายเป็นออนไลน์แล้ว ก็ คราวนี้เป็นการเสร็จขั้นตอน activate กล้องแล้วคราวนี้เราก็จะตั้งค่าอื่นได้ตามปกติ สามารถ แอดกล้องเข้าไปดูใน Hikvision Hik-Connect ได้นะครับ